สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาทำโจทย์เกี่ยวกับวิชาทฤษฎีจำนวนนะคะ ซึ่งโจทย์เราหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยอ่าสำหรับโจทย์ที่เราได้นะคะในข้อนี้นะคะก็คืออ่าโจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยนะคะพิสูจน์ว่า a ลบ b เนี่ยบวกกับ a c ลบ d เท่ากับ a บวก c ลบด้วย b บวก d นะคะ ซึ่งตอนแรกเลยนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรเราเขียนไปก่อนเลยค่ะว่าการพิสูจน์นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะต้องกำหนดก่อนนะคะ ว่าไอ้เจ้าพวกตัวแปรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นจำนวนอะไร ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะว่าเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะอ่ะทีนี้ก็เนื่องจาก เนื่องจาก เนื่องจากอะไรนะคะ เนื่องจากสิ่งที่โจทย์ให้เลยก็คือ a ลบ b เนี่ยบวกกับ c ลบ d นะคะ เท่ากับอ่ะทีนี้เราจะเห็นด้วยว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการลบใช่ไหม ซึ่งมันไม่มีสมบัติการลบ ดังนั้นนะคะ เราจะเปลี่ยนการลบนี้ให้เป็นบวกด้วยลบ b อ่ะซึ่งในที่นี้นะคะ เราขออนุญาตเขียนเป็น a บวกด้วยลบหนึ่งคูณ b นะคะ ซึ่งมันทำได้ไหม เราก็ต้องไปพิสูจน์ก่อนนะคะ ว่าไอ้เจ้าลบหนึ่งคูณ b เนี่ยมันได้ลบ b จริงหรือเปล่านะคะทุกคน ดังนั้นเราก็จะไปพิสูจน์ก่อนเลยนะคะ เราจะพิสูจน์ว่าเจ้าลบหนึ่งคูณ b เนี่ยมันเท่ากับลบ b จริงไหมนะคะ ซึ่งเราก็จะเริ่มเลยการพิสูจน์นะคะ การพิสูจน์เราก็จะเนื่องจากสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยนะคะ ก็คือเราต้องรู้ว่าเจ้าลบ b เนี่ยมันเป็นอะไรของ b นะคะ เจ้าลบ b เนี่ยนะคะมันเป็นตัวผกผันการบวกนะคะ ก็คือเป็น inverse ของของ b นั่นเองนะคะทีนี้เราพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะทำให้สองตัวนี้มันเท่ากันเนี่ย แปลว่าทั้งสองตัวนี้มันต้องเป็นตัวผกผันการบวกของ b เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้ ต้องเราเนี่ยต้องการที่จะพิสูจน์ว่า เราต้องการพิสูจน์ว่าไอ้เจ้าลบหนึ่งคูณ b เนี่ยก็เป็น เป็นตัวผกผันการบวกของ b เหมือนกันนะ ดังนั้นเราก็จะได้เนื่องจาก เนื่องจากอีกแล้ว <laughs> เนื่องจากอะไรอ่ะเนื่องจากลบหนึ่งคูณ b เนี่ยบวกกับ b อ่ะเราต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ ก็คือเราจะนำมันมาบวกกันเนาะ เพราะถ้าเราบวกกันแล้วมาได้ศูนย์เนี่ย แปลว่ามันเป็นเอ่อ inverse นะคะของ ของตัวนั้นนะคะ ก็จะเท่ากับเราจะเห็นไหมว่าทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันก็คือมี b เนาะ ดังนั้นเราสามารถดึงตัวร่วมได้โดยการที่เรานะคะใช้สมบัติการแจกแจงเนาะ ก็ดึง b ออกมา ด้านในนี้ก็จะเหลืออะไรลบหนึ่งบวกกับหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ลบหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไร ลบหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์เนาะ ดังนั้น b คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นั่นเองนะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนสำหรับเมื่อกี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าไอ้จำนวนอะไรคูณศูนย์แล้วได้ศูนย์เนี่ยมันเป็นจริงไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพิสูจน์กันก่อนนะคะทุกคน เราก็จะมาเริ่มกันที่ให้นะคะ a เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะ อ่า แล้วก็ทำไม อ่ะ ทำไมนะคะ a คูณศูนย์เนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาเริ่มนะคะ การพิสูจน์ อุ้ย ขออภัยนะคะทุกคน ทีนี้ก็เราก็จะให้ a เนี่ยคูณศูนย์นะคะ เท่ากับ a คูณกับศูนย์บวกศูนย์นะคะ อ้าว ศูนย์บวกศูนย์มาจากไหน อันนี้มันเป็นสัจพจน์นะคะ เราต้องเชื่อนะคะ เราไม่ต้องพิสูจน์นะคะ อันนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้เท่ากับ a เนี่ยเราก็จะใช้สมบัติการแจกแจงเข้าไปนะคะทุกคน ก็จะเป็น a คูณศูนย์บวกกับ a คูณศูนย์นั่นเอง ซึ่งคราวนี้นะคะเราเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้เจ้า a คูณศูนย์เนี่ยมันเป็นจำนวนที่มันจะมีที่เป็นจำนวน x คูณอ่ะ x คูณศูนย์เนี่ยเท่ากับ x ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น หรือเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นศูนย์หรือว่ามันจะเป็นจำนวนอะไรนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องมาพิสูจน์ก่อนว่าในระบบจำนวนเต็มนะคะ ในระบบจำนวนเต็ม มีศูนย์เพียงจำนวนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ที่ x เนี่ยบวกศูนย์เนี่ยจะเท่ากับศูนย์นะคะสำหรับทุกสำหรับทุก x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริงอ่าทีนี้เราก็จะการพิสูจน์ การพิสูจน์ ทีนี้เราก็จะสมบัตินะคะทุกคนอ่ะสมมุติอ่ะเราก็จะสมมุตินะคะว่า y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่ x เนี่ยบวกกับ y เนี่ยเท่ากับ x อ่าทีนี้ x บวกกับ y เท่ากับ x เนี่ยก็แล้วก็สำหรับทุกเลยนะคะทุกคนให้มันเป็น for all สำหรับทุก x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะ ทีนี้ก็เนื่องจาก เนื่องจากศูนย์เนี่ยบวก y เนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ แล้วก็ศูนย์เนี่ยบวก y เนี่ยเท่ากับ y นะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็จะได้แบบนี้ไหม เราก็จะมีศูนย์ที่มันเป็นเชื่อมกันอยู่อย่างนี้ ก็คือจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม เราก็จะได้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย y เนี่ยก็จะเท่ากับศูนย์บวก y แล้วก็จะเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็จะบอกได้แล้วนะคะว่าไอ้เจ้า y เนี่ย ดังนั้นนะคะทุกคน y เราเนี่ยก็จะเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ นี่อันนี้ก็จะเท่ากับตัวนี้นะคะอ่ะทีนี้พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะขออนุญาตขยับนิดนึง ขยับลงมานะคะทุกคน อ่ะเราก็จะมาอธิบายด้านบนต่อนะคะ เนื่องจาก เนื่องจากเอกลักษณ์การบวก การบวกมีเพียงจำนวนเดียว อ่ามีเพียงจำนวนเดียวคือศูนย์นั่นเองนะคะ เราก็จะสรุปได้เลยว่าดังนั้น a คูณศูนย์เนี่ยก็จะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ แค่นี้เลย ไปดูกันต่อนะคะว่าทำยังไงนั่นเองนะคะ
ศูนย์
b คูณศูนย์ได้ศูนย์ ทีนี้ก็ได้แล้วนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะเป็นตัวผกผันการบวกจริงด้วยนะคะ ก็จะได้ลบหนึ่งคูณ b เนี่ยมันเป็นตัวผกผันการบวกนะคะของ b จริงๆนะคะ แต่ แต่ยังไงคะทุกคน แต่ตัวผกผันเนี่ยมีได้เพียงจำนวนเดียวเท่านั้นนะคะ มีได้เพียงจำนวนเดียวนะคะ ถ้ามันมีได้จำนวนเดียวนะคะ นั่นก็แปลว่า นั่นคือ ก็จะแปลว่าลบ b เนี่ย เท่ากับ ลบหนึ่งคูณ b นั่นเองค่ะ นี่เราพิสูจน์แล้วนะคะ แสดงว่าเราสามารถใช้ได้นะในข้อนี้อ่ะทีนี้ เรามาทำกันต่อนะคะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็จะบวกกันกับด้านหลังเลยเป็น c ก็บวกด้วยลบหนึ่งคูณ d ได้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์เนี่ยต้องการให้เราเนี่ยนำ a เนี่ยมาบวก b ซึ่งตอนนี้นะคะ a กับ b เนี่ยมันอยู่ห่างกันอยู่เนาะมันคั่นด้วย ลบหนึ่งคูณ b ใช่ไหมทุกคน ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ เราก็แค่ใช้สมบัติการสลับที่การบวกนะคะ สลับไอ้เจ้าลบหนึ่งคูณ b เนี่ยมาอยู่ด้านหน้าซะนะคะ ลบ a เราจะได้ไปอยู่ใกล้ๆกับ c เนาะทำให้เขามาใกล้กันสักทีนะคะ เรามีหน้าที่เป็นคิวปิดนะทุกคนทำให้เขาแบบมาเจอกันอ่านี่อ่าทีนี้เราเขามาเจอกันแล้วเขามาเจอกันแล้วแต่ว่าเจ้า a เนี่ยมันเป็นแฟนกับลบหนึ่งคูณ b อยู่เลยนะคะ ทีนี้ทำยังไงเราก็ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ไปเลยอ่าทีนี้ คิวปิดทำได้ทุกอย่างเนี่ยทุกคนบวกกับ a บวก c อ่ะทีนี้เราเปลี่ยนหมู่เสร็จแล้วปุ๊บทีนี้ตรงนี้ก็จะได้แบบนี้ อ่า ได้แล้วนะคะ จับมันมาคู่กันแล้วทีนี้ใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่เสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เราก็ทำไงต่อ เราก็จะใช้สมบัติการสลับที่เหมือนกับเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราในโจทย์ที่โจทย์สั่งเนี่ยคือสั่งให้เจ้าโพสต์นี้เนี่ยมันมาอยู่ด้านหน้าใช่ไหมล่ะอ่าทีนี้เราก็สลับที่เลยนะคะ ทีนี้เจ้าลบ b ของเราเนี่ยเมื่อกี้มัน มันอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหมลบ d ก็โดนแย่งไปอ่ะทีนี้เราก็จับคู่มันเข้าด้วยกันซะนะคะทุกคนอ่ะทีนี้เราก็เจอเนื้อคู่แล้วเนื้อคู่เจอกันแล้วนะคะ อ่ะทีนี้ ตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเรา ทำให้เขาสมหวังเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้บวกกันอ่ะทีนี้ด้านหลังเนี่ยเป็นอะไร ด้านหลังมีตัวไหนที่เหมือนกันมีลบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมดังนั้นเราสามารถใช้สมบัติการแจกแจงดึงลบหนึ่งเนี่ยออกมาได้เลย ก็จะเป็นลบหนึ่งคูณกับ b บวก d นะคะ เสร็จแล้วอ่ะทีนี้เราก็จะได้ a บวก c บวกด้วย ลบ อ่าจะมาลบนะคะ คูณกับ b บวก d นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นลบเฉยๆนะทุกคน เพราะว่า เรา เราไม่อยากให้มันมีหนึ่งแล้วอ่ะทีนี้ จากนั้นนะคะสิ่งที่เราได้นะคะ นั่นก็คือว่าเราจะเจอเห็นว่าจำนวนบวกอยู่กับจำนวนลบเนี่ย ซึ่งก็จะได้เท่ากับลบใช่ไหม a บวก c ลบ b บวก d แต่จำนวนบวกคูณกับจำนวนลบเนี่ยเป็นจำนวนลบจริงไหมนะคะ เราก็ไม่เชื่อค่ะ เราก็ขอพิสูจน์หน่อยนะคะ เราก็จะพิสูจน์เลยว่าทำไมจำนวนลบเจอกับจำนวนบวกเนี่ยถึงได้จำนวนลบกันนะ ทุกคนนะ ทีนี้เราก็มาเริ่มเลยการพิสูจน์ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยที่เราพิสูจน์ invert ใช่ไหม เพราะว่าเรารู้แล้วเนี่ยว่าตรงนั้นมันเป็นความจริงนะ มันเป็นสัจพจน์นะ เราก็จะต้องอ้างในสิ่งที่เรารู้นะคะ เราก็จะให้ก่อน เราจะให้ตัวแปรเป็น a b เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะคะทุกคน ทีนี้เนื่องจาก เนื่องจากเราจะให้ อ่า ทีนี้เราจะให้เจ้าตัว ลบ a b เนี่ยเป็นตัวผกผัน เราให้น้องคูณกันนะทุกคน ทำไมมัน เราจะคัดลอกมาเลย จากด้านบนนี้ ปึ๊บ ก็มาวางตรงนี้ ทำไมมันวางไม่ได้นะ คัดลอกมาก็ได้อะ เป็นตัวผกผันการบวกของอะไร ของ เอ บี อ่า อันนี้ถ้าเราเขียนในภาษาคณิตศาสตร์เนาะ ในโจทย์อันนี้เนี่ยคือเราต้องการที่จะทำให้เจ้าลบ เอ บี เนี่ยทุกคนมันเท่ากับ เอ่อ เจ้าลบ A คูณด้วย B นะคะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะคะ อ่า ทีนี้เราได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะต้องการที่จะพิสูจน์ว่าทำเหมือนเมื่อกี้เลย ก็คือต้องการที่จะพิสูจน์ว่าอะไร ลบ A เนี่ย คูณ B เนี่ย มันเป็นตัวผกผันการบวกนะคะ ของ เอ บี เหมือนกัน อ่า คุ้นๆไหม เหมือนอันนั้นบนเลยนะคะ ก็ทำในทำนองเดียวกันเลยนะคะ เนื่องจาก อ่ะ ทีนี้เนื่องจากอะไร เนื่องจากลบ A คูณ B เนี่ย ถ้าบวกกับ เอ บี แล้วเนี่ย มันจะต้องได้เท่ากับศูนย์ใช่ไหม ทีนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าสองพจน์นี้เนี่ยมันมี b เหมือนกัน ดังนั้นเราดึง b เป็นตัวร่วมได้เลยนะคะ โดยใช้สมบัติการแจกแจงนะทุกคน บวก a อ่ะ ทีนี้ก็จะได้ b คูณกับศูนย์ ซึ่ง b คูณกับศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะทุกคน ทีนี้ก็ได้แล้วนะคะ ดังนั้น ลบ a คูณ b เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวผกผันการบวกของ เอ บี นะคะ แต่อะไร แต่ แต่ ตัวผกผัน มีเพียงจำนวนเดียวนะคะ นั่นมันก็หมายความว่าเจ้าลบ a คูณ b เนี่ย ก็จะเท่ากับลบ a คูณกับ b แบบนี้ได้เลยนะคะ ลบ ab แบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าสามารถใช้แบบนี้ได้นะคะ นั่นแปลว่าบวกเจอลบได้บวกจริงๆนะคะ ดังนั้นก็สรุปข้อนี้ได้เลยนะคะว่า ดังนั้น ดังนั้นอะไร a ลบ b บวกกับ c ลบ d เท่ากับ a บวก c ลบด้วย b บวก d นั่นเองค่ะ เสร็จแล้ว